ผู้ว่าบ่มีอ่าผู้บ่มีภารกิจนะครับที่เอ็ด เวทงานแล้วก็เชิญเข้ามาทางนี้นะครับไว้พระรับศีลอันนี้เขาเรียกว่าทำบุญนะครับวันนี้แหมนมือทำบุญคักๆได้ไหมเนี่ยเอออันนี้เรียนเชิญเด้อผู้คู่ผู้คน นะครับนะ โอ้นายแด่ท่านผู้ช่วยแสงนะครับอยู่ที่ไหนอันนี้ก็เชิญทางนี้ดู เออเอ็ดกินน้ำเขาอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ <laughs> ว่าพอว่าพอชมควรเอ็ดดอกผู้สวยแสงอันนี้เชิญทางนี้นะครับผู้ใหญ่เพิ่นกาต้องการพบนะครับคู่คนเด้อที่หนังอยู่ทางนั้นนะ อ่าเห็นอยู่ไหน <laughs> เอออ่าเชิญเชิญเชิญเออถ้า เออบ่บ่เข้ามาจากเถอะบนหนังจากเถอะเออสระกาบพระบักปักกาบจากเถอะเนาะเพราะว่าโยเอาเอาสามเถอะได้อย่าไปเอาหดซี่เลย เอออ่าขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเฮา เอ่อที่เฮามีความ ร่วมมือกันสมัครสมานสามัคคีกันอันนี้ เป็นนิมิตอันหนึ่งอันดีนะครับอันนี้อ่ะ อ่ะบัดนี้ผมมอบไม่ให้ อาจารย์เสกสิทธิ์เพิ่นนะครับเชิญครับ
ฮะ อ่ะ อ่ะครับเตรียมตัวไหว้พระรับศีลครับบัดนี้ อากาศ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปุจยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปุจยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปุจยามา
Desce com dedinho na boca.